对。<Yeah. S 2> yeah. ขึ้นแม่เขาขึ้นมาเว้ยเขาขึ้นมาบึ้งเนี่ยหักแท้เนาปวดหัวหาแล้วเนาะเข่าปักเั็นม่นมวนเด้อ ันบุญเด้อด่นทดน้ำด้วยอันน um, ี้บุญปลาด้วยครับเออน้ำเชื่องด้วปลาไหลด้วยีปรานี่เนี่ยนี่คนขึ้นมานี่คนหลคนตกเื่องได้วปลา่ยินน้อยด้ปั่นบุญบุญเอเนะค่ยใส่เน่

Ra trong đốt cốt lưới này. hỏi trong đốt cốt lưới. ป่าบ,บุรันแล้วน,นะเอาเทลายทาาเทลายนะจัมินสะพานเด้นปลาดื่นื่มเชอด้วยเอดีอน,นึงมีเือเดียวเด้อ ไปนี่ก็เอาปลาเข้าเข้าเพื่อเมันน้อยเด้อนี่โอ้ป,นนป,นนป,นนปลานินวุ่นปลานินตัวใหญ่วุ่นไม่เอาปลาแค้เอาแค้เอาว่า เอ้ยพวกมันก็โคตาพกันตรตาตาหน้ามึงเลยมันเด้อมุนเด้อมุนเด้อตากำลังขึ้นเลยโอ้ยอันนี้ก็โดตตาเลยมีตัวโค้งเอาโค้งไงอะน้อยโคยิ่ง

มีตาบ่ไรโอ้โหต,ตาไรตลอดนอันนี้ก็ขาวนี่อันนี้ก็ขาวอือโอ้จังังีมีตาหลายอืมอุ้มไปแล้วเสียเลยจัง้ม,งมองเอาแ a ่เอาว่า hề lưới à tôi có cốt đấy, và up. ดียวมีได้หลายตัวมันมันม่วนเนะาะาไหลาไหลสุเต็มเท่านั้ก,กระตากระสีเต็มนะ ออกว่ายน้ปลาจมบุกโคตรเลยนะมีเต่า่วงเอาฟ่วงเอาปลาเข้าโคตรละหนหนขึ้นเีย เวาแห่มานะก่ไปยุ่เอาไปเล้นไปนาเขาละยอดน้ำส่วงเขาละมาบ้านเื่อเียดาเพื่อนปรากฏ